นี่ก็เติมน้ำมันรอบแรกนะครับ เติมเต็มถังนะครับเก้าสิบห้าบาท พี ยี่สิบ เติมถังแรก คือเรากำลังดีครับนี่ก็กำลัง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เป็นเริ่มต้นออกจากบ้าน เราจะไปกันที่ ราชบุรีนะครับ สวนเกลือบางกะม่า ไว้เจอกันครับเส้นทางเราก็พาออกไป วันนี้เรามาแวะขับมาจากบ้านหนองแขมได้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับมาแวะตรงปั๊มปตทแก๊ส แวะซื้อเสบียงก่อน ขนมแล้วก็กาแฟขวด เติมพลังนิดนึง เหลืออีกหนึ่งสองชั่วโมงครับอีกร้อยโล ร้อยกว่าโล ก็ชิวๆเรื่อยๆไม่ซีเรียส โอเคครับ เห็นเขาแล้วผ่านมาสองชั่วโมง พี่ครับสวัสดีครับ ไอ้ทางนี้นี่มันไปที่มันเป็นเหมือนกับบางกะม่าอะไรได้ใช่ไหมครับ
มันไปได้ทีนี้ว่าถ้าไม่รู้ทางก็ก็จะหลงนะไปพม่า มันต้องถ้าไปไปทางนู้น ไปขึ้นทางไอ้
ไปทางตะวันออก
ไปทางจอมบึง
จากนั้น
ขึ้นป่าหวาย
เลี้ยวซ้าย
ไปขึ้นสินแร่เนี่ยพม่าครับ
ฮะ
ขึ้นพม่าจะไปพม่าใช่ไหม
มันคือมันติดพม่าใช่ไหมครับป้า
อ๋อใช่ติดติดพม่า
มันจะเป็นเหมือนชุมชนบางกะม่าอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับบ้านบ้านอะไรนะบ้าน
เขาเรียกอะไร
บ้านคาหรืออะไรบ้านมุงบ้าน
อ๋อไม่ได้บ้านคาก็ต้องไปขึ้นทางนู้นทางนี้มันก็ไปได้แต่ว่าต้องรู้ทางนะ
อ๋อ
บ้านคา
ครับ
บ้านคาบ้านคานี่ไปไปลานคาไปหินสี
ที่ว่าแถวนั้นมันจะมีเป็น บนเขามีจุดที่มันเป็นกลางเต็นท์อะไรกันเยอะๆหน่อยใช่ไหมครับลาน
อ๋อกางเต็นท์ที่เขาไปอะไรอบรมอะไรกันนั่นแหละ
ใช่ มันจะมีแล้วนี้เขาจะเปิดหรือหลายๆลานลานใช่ไหมครับลานลานกลางเต็นท์อ่ะเปิดอยู่หลายลาน
อืม นั่นแหละทีนี้ว่า
มันเข้าทางนี้ไปทางนี้ได้ใช่ไหมครับเหมือนกับว่าพอดีเน็ต
มันไปได้
จี พี เอส มันให้มาทางเนี้ย
อืม มันไปได้ทีนี้ว่ามันต้องไปทางนี้นะขึ้นหินสีขึ้น
อยู่ในเซเว่นตรงทางขึ้น อ่าทางเข้าไปบางกะม่านะครับก็มาซื้อเสบียงกันก่อนถ้วยร้อน แล้วก็น้ำเสบียงของแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาซื้อ เครื่องดื่มกับ ของกินใกล้ๆเอาดูโอเคครับ ไม่เห็นตัวเองกับข้างหลัง นี่ก็กำลังอยู่อีกเกือบห้าสิบโลจะถึงบางกะม่าแล้วครับเป็นที่ที่ขนาดมอเตอร์ไซค์ถาม วินมอเตอร์ไซค์แถวพื้นที่ยังไม่รู้จักเลยนะครับคนพื้นที่ไม่รู้จักลองขับไปเองนะครับ วันนี้ก็กำลังจะสามโมงแล้วโอเคครับไว้เจอกัน ก็เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงจุดหมายนะครับเป็น ชุมชนอยู่ทางด้านหลืบเขาทางนู้นนะครับเป็นชุมชน เล็กๆลับๆบางกะม่านะครับ อันนี้ก็พอดีผ่านมาเจอวิว อืมก็ โอเคครับ บรรยากาศไม่มีใครเลยราชบุรี สภาพไม่ใช่เลียนแบบลุงกับป้า แต่แค่พาบักเถิกเวฟฮอนด้ามาท่องเที่ยวเดินทางนะครับ ประมาณนี้ วิวสวยมากเป็นที่ที่ไม่มีใครมาหรอกครับ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, oh. You should have loved me better. Should have loved me better. 'Cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things get better. So in the afternoon, in the afternoon, did what I could do, now you're in my rearview.
นี่มาถึงแล้วครับบางกะม่าทางขึ้นสุดยอดเลยข้างหน้าเนี่ย มันเป็นลาดมากเลย ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่าเวฟ ลองดูนะครับ
And I were in
เหมือนว่าจะไม่ชันนะ แต่ว่าจริงๆนี่โอ้โหระดับเหมือนประมาณชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เลยนะกว่าจะขึ้นไปถึงจุดนู้นนะ เดี๋ยวต้องดูนะว่าจะขึ้นไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ต้องลง แล้วก็
better, should've loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better, no.